สวัสดีครับพี่น้องครับผมชื่อภิเษก ไชยเมืองราชนะครับชื่อเล่นชื่อตู่นะครับก็ ปัจจุบันอายุห้าสิบสามปีนะครับเชื่อพระเจ้ามาก็ประมาณสิบเจ็ดปีแล้วนะครับก็ปัจจุบันก็ทำงานอยู่บริษัทอสังหาริมทรัพย์แห่งหนึ่งนะครับผม ก็ที่ผ่านมานะครับพี่น้องก็รับใช้พระเจ้ามานะครับกับภรรยา ผมก็ทำงานอยู่ในบริษัทที่มั่นคงในขณะนั้นนะครับก็เป็นบริษัทสื่อสารโทรคมนาคมระดับประเทศนะครับก็ก็บริษัทที่มั่นคงที่หนึ่งในประเทศไทยนะครับแล้วก็ภรรยาก็ทำงานเป็นผู้จัดการฝ่ายขายของบริษัทที่จำหน่ายเครื่องจักรนะตอนนั้นก็ยอดขายก็มากมายนะครับแล้วก็พระเจ้าก็อวยพรเรื่องการงานการเงินนะครับมีเงินไหลเข้ามาในครอบครัว ในขณะนั้นเนี่ยก็ชีวิตก็ดำเนินมาเรื่อยๆนะครับก็เงินเราก็มีเงินสะสมอยู่ ระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าก็อยากจะหาความสุขสบายให้กับชีวิตนะครับซึ่งขณะนั้นเนี่ยเราก็ไม่ได้ไม่ได้คิดถึงว่าเราจะฟุ้งเฟ้ออะไรนะครับเพียงแต่ก็นึกว่าอ่าสงสัยพระเจ้าอวยพรมั้งเราก็เลยต้องเปลี่ยนแปลงให้ชีวิตดีขึ้นหน่อยตอนนั้นเราขับรถเก๋งอยู่นะครับก็รู้สึกว่าอึดอัดละมันเล็กไปนะครับทำให้เราต้องออกรถตู้เพื่อที่จะ โออามากขึ้นนะครับแล้วก็ได้ยินข่าวว่าน้ำจะท่วมกรุงเทพในอนาคตเนื่องจากโลกร้อนนู่นนี่เราบอกไม่ได้การละ ก็เลยอ่ะไปหาซื้อที่ดินที่เชียงใหม่นะครับเพื่อเผื่อน้ำท่วมกรุงเทพเราจะได้หนีไปที่เชียงใหม่นะฮะก็คิดแบบไม่ไม่ค่อยรอบคอบเท่าไหร่นะครับเราก็ไปซื้อที่เชียงใหม่ก็ซื้อได้แล้วก็ลงทุนไปก็เป็นหลักล้านเหมือนกันนะครับ พอเรามีเงินมากๆเนี่ยเรามัวทำงานทำไมเราก็ให้เงินทำงานแทนก็คือเอาเงินไปลงทุนเพื่อนๆบอกอย่างไหนดีลงทุนเราก็เราก็ลงไปนะครับรวมถึงบางคนนะครับที่ทำธุรกิจอยู่แล้วเขาขาดสภาพคล่องนะครับแล้วเขาก็พอมาหยิบยืมเงินกับเรานะครับเราก็คิดว่าเออเราช่วยเพื่อนประมาณนั้นครับก็คิดเข้าข้างตัวเองระดับหนึ่งแล้วก็ให้ไปนะครับรวมถึงก็อยากจะลงทุนด้านอสังหาริมทรัพย์อีกนะครับก็ไปไปจองคอนโดนะครับซึ่งปีก่อนๆนู้นเนี่ยผมเคยจองมาพอโครงการเสร็จเนี่ยแล้วคนจะเข้าไปอยู่แล้วขายต่อโหได้กำไรเนี่ยห้องนึงเกือบ สองแสน พอเขาเปิดเฟสใหม่ขึ้นมาเราก็เลยบอกเซลล์บอกว่าฉันจองเลยสิบห้องเอ่อใช้จ่ายแบบแบบบางทีไม่ค่อยระวังนะครับโดยที่หวังผลหวังผลตอบแทนมากเกินไป พอหลังสถานการณ์โควิดเกิดขึ้นเนี่ยก็ทุกอย่างก็ ก็ชะงักหมดภรรยาที่ทำงานนะครับแล้วก็ได้รายได้ค่อนข้างเยอะก็ขายไม่ได้เลยนะครับคอนโดที่จองไปสิบห้องก็ขายไม่ได้เลยเพราะไม่มีคนมาซื้อรวมถึงที่ดินที่เราไปซื้อมานะครับเงินก็ไปจมมาอีกรถที่เราเพิ่งออกมานะครับเพิ่งออกมาได้ปีก่อนหน้านั้นเองนะฮะต้องผ่อนเดือนละประมาณ สามหมื่น ก็ถือว่าก็เป็นรายรายจ่ายที่เยอะมากๆเหมือนกันในในจังหวะนั้นนะครับเพื่อนฝูงที่เหมือนกับให้คำมั่นสัญญาว่าจะได้ผลตอบแทนเท่านี้ก็ไม่ได้นะครับเงินที่เพื่อนๆยืมไปเขาก็ไม่คืนเรารวมถึงการงานของผมด้วยนะครับที่บริษัทที่เราคิดว่ามั่นคงแล้วก็ไม่มีทางเจ๊งแน่นอนเราคงอยู่ไปจนเกษียณนะครับปรากฏว่าเขามีการ merge กันนะครับทำให้ ตำแหน่งงานซ้ำซ้อนเขาก็เลยต้องเอาคนออกอีกอีกหลายตำแหน่งซึ่งเพิ่นเราก็โดนไปด้วยเนื่องจากอายุถึงก็เจอปัญหาต่างๆที่เข้ามาประเดี๋ยวประดังในในปีเดียวเลยนะครับพี่น้องก็ทำให้เกิดวิกฤตในครอบครัวค่อนข้างเยอะมีช่วงหนึ่งเนี่ยก็ทำให้ไม่อยากรับใช้พระเจ้าเลยนะครับไม่อยากจะดูแลลูกแกะต่อไปนะครับอยากอยู่ตัวคนเดียวนะครับก็ไม่อยากคุยกับใคร จากนั้นนะครับผมก็ได้ตัดสินใจนะครับปรึกษากับผู้นำในคริสตจักรนะครับว่าเหตุการณ์ต่างๆที่ผมเจอเนี่ยทำให้ผมรู้สึกท้อแท้แล้วก็ผมเป็นอย่างนี้นะครับก็ผู้นำคริสตจักรก็ ก็ได้หนุนใจนะครับบอกว่า ให้เราเนี่ยเชื่อและวางใจในพระเจ้า ให้เราเนี่ยยังยังสัตย์ซื่อในการเดินตามกับพระองค์นะและพระองค์จะตอบในเวลาสมควรนะครับซึ่งในขณะนั้นเนี่ยผมก็ต้องกลับมานั่งคิดแล้วก็ใคร่ครวญนะครับเมื่อคิดใคร่ครวญได้ดังนั้นนะครับผมก็เปลี่ยนความคิดจิตใจใหม่นะครับไม่สงสัยในพระเจ้าอีกเลยนะครับเชื่อฟังพระองค์พยายามเดินตามกับพระองค์ไว้วางใจก็รับใช้พระเจ้าในทุกๆโอกาสที่ได้เข้ามานะครับก็ยอมรับเลยว่าเมื่อเราคิดได้ดังนั้นเนี่ยชีวิตเรามีสันติสุขขึ้น อย่างเอ่ออย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยเราก็มอบไว้กับพระองค์หลังจากที่ผมเนี่ยได้เปลี่ยนท่าทีนะครับในการใช้ชีวิตเปลี่ยนทัศนคติในการทำงานแล้วก็การการมองปัญหาพึ่งพาพระเจ้ามากขึ้นพระเจ้าก็ค่อยๆตอบคำอธิษฐานนะครับ รถตู้ที่เราซื้อมาเราพยายามขายก็ขายได้นะครับนะครับแล้วก็ขายได้ภายในหนึ่งชั่วโมงนะครับแล้วก็ที่ดินที่เชียงใหม่ที่เราพยายามขายนะครับเราประกาศขายก็ขายได้เช่นกันโดยที่ได้ราคาเป็นสองเท่าจากที่ซื้อมาคอนโดที่เราไปจองไว้ ก็ค่อยๆทยอยปล่อยถึงแม้เราจะไม่ได้กำไรแต่ก็ขอบคุณพระเจ้าที่เงินเราไม่ได้จม ในส่วนของเรื่องงานพระเจ้าก็ ให้งานใหม่นะครับโดยที่หัวหน้าเก่าเนี่ยเขาชื่นชมคุณภาพในการทำงานของผมเขาเลยแนะนำให้ ซี อี โอ ที่เป็นบริษัทอสังหาริมทรัพย์เนี่ย ได้รู้จักแล้วเขาก็เรียกผมสัมภาษณ์หลังจากสัมภาษณ์ไปสามรอบเนี่ยเขาก็รับก็เรื่องนี้ก็เป็นสิ่งที่ขอบคุณพระเจ้ามากๆนะครับเพราะเป็นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่ผมจะได้ทำงานใน field ที่ผมถนัดในเงินเดือนที่มากกว่าเดิม และในอายุเท่านี้นะครับก็ถือเป็นพระคุณพระเจ้าจริงๆครับที่พระเจ้าตอบคำอธิษฐานในส่วนนี้ แต่เหนือสิ่งอื่นใดแล้วเนี่ยสิ่งที่ผมได้จริงๆเนี่ยคือการไว้วางใจในพระเจ้าในทุกๆสถานการณ์นะครับและการมีสันติสุขในการเดินตามกับพระองค์ไม่ว่าเราจะเจอเหตุการณ์ที่ร้ายแรงกับชีวิตขนาดไหนเราก็ยังมีสันติสุขได้นะครับผมเชื่อว่ามากกว่าพระพรทางด้านการเงินการเงินที่พระเจ้าให้ซะอีก ก็ขอหนุนใจพี่น้องนะครับด้วยพระคำพระเจ้าในฟิลิปปีบทที่สี่ข้อหกถึงเจ็ดอย่ากระวนกระวายในสิ่งใดๆเลยแต่จงทูลพระเจ้าให้ทรงทราบทุกสิ่งที่พวกท่านขอโดยการอธิษฐานและการวิงวอนพร้อมกับการขอบพระคุณแล้วสันติสุขของพระเจ้าที่เกินความเข้าใจจะคุ้มครองจิตใจและความคิดของท่านทั้งหลายไว้ในพระเยซูคริสต์ ก็สุดท้ายนี้นะครับก็ขอหนุนใจพี่น้องที่ยังไม่รู้จักกับพระเจ้านะครับ ได้มีโอกาสเปิดใจ เพื่อต้อนรับพระเยซูเข้ามาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดในชีวิต แล้วท่านจะพบกับสันติสุขที่ท่านไม่เคยได้รับอีกเลย ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนครับ สวัสดีครับ